ก็โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ KIRINGamer ด้วยครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็มาสอนการลงแพทนะครับ แบบละเอียดนะครับผม แล้วก็ไปเลยกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ คุณต้องมีอะไรอ่ะ เฮ้ยกดผิดเนาะ ต้องมีนะครับแอป 3 แอปนี้นะเป็นแอป Za นะครับ แตกไฟล์ แอปแตกไฟล์นะ แล้วก็แอป MEGA ครับ แอปดาวน์โหลดไฟล์นะครับผม แล้วก็ตัวเกมนะครับ โอเค มี 3 แอปนี้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เข้ามาที่ YouTube นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่อะไรเนี่ยที่ผมลงคลิปไว้ล่าสุดนะครับ ก็เป็นแพทล่าสุดเนี่ยนะฮะ โอเค ส่วนวิธีโหลดนะครับแอปนะครับ ก็พิมพ์ไปได้ แล้วก็เนี่ยจะมีลิงก์นะครับแอปโหลด MEGA ก็ Za ตรงนี้นะครับ โหลดมาก่อนนะครับผม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาในตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นะฮะ เขียนว่า Mega Link OBB ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ โอเค แล้วก็เลือกเป็นโคมนะครับ เฉพาะครั้งนี้นะ โอเคไหม รอสักครู่ครับ แล้วก็มันจะโหลดแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย มันจะเด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคน โอเค แล้วก็กดไปที่บันทึกลงในอุปกรณ์นะครับ กดไปนะครับผม มันก็จะโหลด ตรงนี้เลยใช่ไหม โอเค ส่วนผมจะไม่โหลดนะครับ ผมก็โหลดเสร็จแล้วแหละนะครับ ผมก็ดูก่อน แล้วก็ ผมขอลบทิ้งนะ ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ไปดูขั้นต่อไปกันเลยนะครับผม เอาแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนลงแพทนะครับ มาที่ OBB นะฮะ Android OBB แล้วก็ Konami นะครับ แล้วก็ไฟล์ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ให้คุณลบทิ้งได้เลยนะ ลบทิ้งไปเลยนะครับ แบบสุดยอดเลยนะ ง่ายมาก แล้วก็มาตรงที่นะครับ Mega Download ตรงนี้นะ Mega อยู่ไหนวะ Mega ตรงนี้ แล้วก็ Mega Download แล้วโอเคนะฮะ แล้วก็กด1ทีนะครับ แล้วก็แตกไฟล์ตรงนี้ตัวที่2นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านในการแตกไฟล์นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วก็รอมันแตกไฟล์จนจะเสร็จ โอเค รอไป เดี๋ยวช่วงนี้เขาตัดคลิปนะ มันจะยาวนะครับทุกคน โอเคครับตัดแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับตัดมาเมื่อกี้โอเคขั้นตอนต่อไปครับเห็นไฟล์ด้านล่างไหมครับที่เราโหลดมานะฮะแล้วก็กดค้างนะครับแล้วก็ ลบทิ้งไปเลย yes นะฮะโอ้ yeah โอเค ครับจะได้ไฟล์ตัวนี้เป็นแพทนะครับกดค้างเช่นเคยแล้วก็กดกรรไกรตัดไปกดกลับด้านบนหนึ่งที แล้วก็เลื่อนด้านบนแล้วก็ Android เหมือนเดิมครับผม Android แล้วก็ OBB นะจ๊ะคุณมีนะจ๊ะแล้วก็วางตรงสีเขียวครับเห็นไหมครับด้านล่างขวานะแล้วก็รอจนมันจะเสร็จนะจนมันเสร็จนะครับผม โอเค ถ้าใครตามนี้นะครับเห็นว่าถูกทำตามนี้เป๊ะๆก็จะได้นะครับผมแพทตัวนี้นะครับมานะฮะ เล่นได้แน่นอนนะครับ 100% นะถ้าทำตามนี้นะ ยังไงนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเค กดกระดิ่งนะครับเผื่อมีแพทใหม่มานะฮะแล้วก็จะได้ แบบลงแพทเล่นได้เลยนะครับ โอเคหวังว่าทุกคนจะ เล่นได้นะครับ วิธีการลงก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าเขาทุกคนเข้าใจนะฮะแล้วก็จะ ทำได้นะครับแน่นอนครับ ไว้เจอกันครับคลิปหน้าครับแล้วลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม เย้ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์วิดีโอ กดซับเลยซับหัวหอมคิงไข่เย้